เมื่อวานหลังเวทีของการประชุม8หัวหน้าพรรค
ค่ะ
แล้วก็มีรายงานข่าวออกมาว่าคุณหญิงอ้อเขานัดทานข้าวกับลูกสาวลูกเขย
อืม ค่ะ
แล้วก็มีรายงานข่าวว่าเขาปรามคุณพ่อคือคุณทักษิณชินวัตรบอกอย่าเพิ่งกลับเลยคุณทักษิณประกาศกลับเมืองไทยกรกฎาคม
ใช่
เดือนเกิดของเขาจะมาเลี้ยงหลานจะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเดี๋ยวไปดูหน่อยนะฮะประเด็นเรื่องนี้เนี่ยสำหรับทางคุณทักษิณเนี่ยนะครับเมื่อวานตอนแรกอุ๊งอิ๊งให้สัมภาษณ์ก่อนประชุม8หัวหน้าพรรคใช่ไหม
ค่ะ
ก็บอกประมาณว่าก็เตรียมความพร้อมก็ดูแลเรื่องความสะดวกสบายนู่นนี่นั่นแต่ไม่รู้ว่าตัวคุณทักษิณเนี่ยประสานอะไรกลับมาส่งสัญญาณอะไรกลับมาก็คงดูสถานการณ์ประกอบด้วยนะกลับมาแล้วคงต้องไม่เกิดความวุ่นวายอะไรนะครับรายงานข่าวออกมาว่าหลังประชุม8พรรคร่วมรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับ
อืม
คุณหญิงพจมานณป้อมเพชรเลยนัดอุ๊งอิ๊ง นัดเอมพินทองทาแล้วก็สามีคุณเอมก็เป็นลูกเขย
ค่ะ
มากินข้าวกันที่โรงแรม แล้วตามรายงานข่าวบอกครอบครัวชินวัตรตอนนี้ติดเบรกเลย
โอ
ยังไม่อ้ยากคุณทักษิณกลับมา
อืม
อยากให้ทอดเวลาออกไปก่อนคือ ก็ไม่มั่นใจว่าเหมือนกับจะถูกหลอกหรือไม่ อยากจะให้กลับมาหลังจากตั้งรัฐบาลเรียบร้อยก่อนนะครับ นอกจากนี้ไม่เห็นด้วยที่จะให้อุ๊งอิ๊งเนี่ยขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีบอกประสบการณ์ยังน้อยอยู่รออีก5 ปีได้ไหมอีกสมัยหนึ่งแต่ตอนนี้อายุ37เท่านั้นเองให้เก็บเกี่ยวประสบการณ์มันมีหลายคนที่เหมาะสมคุณเศรษฐาทวีสิน
อืม
คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์อะไรแบบนี้นะครับ
ค่ะ
นี่ก็เป็นเรื่องที่คนก็เอ๊ะ ฮือฮาเหมือนกันนะเพราะคุณทักษิณประกาศเป็นมั่นเป็นเหมาะไง
อืม ค่ะ
จะยอมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแต่ หลายคนน่ะตั้งแต่คุณทักษิณประกาศไม่เชื่อฮะ
อืม
ไม่เชื่อว่าคุณทักษิณจะกลับจริงเพราะอะไรฮะก็วิเคราะห์กันว่าคุณทักษิณจะยอมติดคุกเหรอ
ค่ะ อืม
เพราะแกประกาศว่าจะกลับ
ยังมีคดีอยู่ด้วยอ้อ
ใช่ไหมยังมีคดีอยู่
ค่ะ
ศาลตัดสินแล้วก็มี
อืม
นะฮะหรือจะเป็นเพียงแค่ช่วยอุ๊งอิ๊งหาเสียงเลือกตั้ง
อืม
เอาใจแฟนคลับพรรคเพื่อไทยตอนนั้นอยู่
อ๋อว่าพ่อจะกลับมานะอย่างงี้นะ
เราเลยมีเขาเรียกว่าการวิเคราะห์จากอาจารย์คมสันโพคงจากนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ อาจารย์คมสันก็มองเหมือนกันคุณทักษิณโยนหินถามทาง
เออ
นะฮะตอนนั้นเป็นการเรียกให้มวลชนเพื่อไทยเนี่ยให้มาช่วยไงเรื่องการลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง อาจารย์คมสันตั้งสังเกตจะกลับมาทำไมอ่ะอยู่ดูไบก็มีความสุขดีอยู่แล้ว
อืม
นะครับอ้างว่าคิดถึงหลานก็ยังเห็นว่าเขาก็สามารถบินไปหากันไปกันมาได้ และยิ่งกลับมาเดือนหน้าถ้าเป็นจริงอย่างนั้นนะไม่เป็นผลดีครับตอนนั้นคือแน่นอนยังไม่มีรัฐบาลใหม่ โอกาสที่จะใช้ระเบียบของกรมราชทัณฑ์ที่ขอลดหย่อนโทษเนี่ย คือกรมราชทัณฑ์เขามีเกณฑ์อย่างนี้ฮะ คนที่ถวายฎีกาก็เอามาใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกได้
อ่า
อาจารย์คมสันบอกโอกาสที่จะใช้ระเบียบตรงนั้นเนี่ยมันก็เป็นไปได้ไม่ยากดีไม่ดีกลับมาเนี่ยติดคุกยาว
อืม
นะฮะแล้วก็สู้คดีกันไป
ค่ะ
แล้วทันทีที่เหยียบผืนแผ่นดินประเทศไทยเจ้าหน้าที่สามารถล็อกตัวได้
ตัวได้
ก็ไม่เชื่อว่าคุณทักษิณจะกลับเหมือนกันไปฟังดูครับ
เข้าสนามบินเมื่อไหร่ก็รวบได้เลย ฮะก็เหมือนหลายคนพูดแหละบอกว่าก็มาก็ต้องมาตัดสินมารับโทษก่อน นะแต่จะรับแบบไหนนั่นอีกประเด็นหนึ่งแต่ถ้ามาตอนกรกฎาซึ่ง คิดว่าน่าจะยังไม่ได้รัฐบาลเนี่ย น่าจะ อยู่ นานอยู่พอควรเหมือนกันแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะได้รัฐบาลเมื่อไหร่นะ เพราะฉะนั้นการไม่มาขนาดนี้ แล้วอยู่ต่างประเทศเนี่ยนะก็ อยู่ไปเถอะ ยังไม่ต้องรีบกลับหรอก ครับกลับมาทรมานตัวเองในเรือนจำเปล่าๆก้าวไกลจะไว้ใจคุณทักษิณ ก็คงจะไม่ไว้ใจเท่าที่ควรที่จะนั้นเพราะก็คงกลัวคุณทักษิณเข้ามาครอบงำในหลายๆเรื่องแล้วก็ต้องยอมรับว่าคุณทักษิณยังไม่สิ้นฤทธิ์ลีลาแพรวๆอยู่ แม้แต่เรื่องหุ้นไอทีวีของคุณพิธาเนี่ยก็มีคนตั้งข้อสังเกตว่าคุณทักษิณรู้เรื่องไหม เพราะแต่ก่อนคุณก็คือเจ้าของบริษัทไอทีวีเดิม
ถ้าได้
นี่ทางอาจารย์คมสันบอกอย่างนี้เลยนะคุณทักษิณจริงๆแกเชื่อว่าไม่กลับแต่ถ้ากลับมาเนี่ยก้าวไกลเขาก็
เออ
ระแวงเหมือนกันนะ
ค่ะ
และจะเป็นเขาเรียกหอกข้างแคร่หรือเปล่า
อันนั้นน่ะสิ
จำได้ไหมคุณทักษิณเคยพูดเนี่ยบอกว่าเรื่องของ I.O.
ค่ะ
ของทางก้าวไกลเนี่ยมีผลทำให้เกิดโอ้โหตอนนั้นทัวร์ก็ไปลงคุณทักษิณเยอะเหมือนกันนะ
อืม ใช่
นี่ก็น่าสนใจนะครับ
ค่ะและขณะเดียวกันมันก็จะมีอีกประเด็นหนึ่งด้วยนะคะที่บอกว่าเอ๊ะ มันมีเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่เอกสารเกี่ยวกับระเบียบของกรมราชทัณฑ์นะคะที่มีข่าวลือบอกว่าแหมมาแก้ปรับเปลี่ยนระบบระเบียบใหม่เพื่อเอื้อให้คุณทักษิณติดคุกนอกเรือนจำหรือเปล่านี่เมื่อวานนี้คุณผู้ชมค่ะเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ระเบียบกรมราชทัณฑ์ว่าด้วยเรื่องการปฏิบัติตัวต่อผู้ถูกกักขังพ.ศ. 2566 มันเป็นการแก้ไขปรับปรุงระเบียบเดิมแต่มันมีประเด็นที่น่าสนใจอย่างที่บอกค่ะผู้ถูกกักกันมีสิทธิ์ยื่นคำร้องทุกข์และเรื่องราวใดๆต่อพนักงานเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่ผู้อำนวยการสถานกักกันอธิบดีหรือใครก็แล้วแต่ เพื่อที่จะขอให้ส่งตัวไปยังกักกันยังหน่วยงานในสถานที่ที่ตัวเองต้องการได้
เขาเรียกว่าไม่ต้องอยู่ในคุกนั่นแหละ
ถูกต้องเลย
แต่ยังมีสถานะอยู่
ใช่พอเผยแพร่เอกสารการปรับปรุงแก้ไขแบบนี้ทุกคนไปตีความกันไงคะว่าเอ้ยนี่เป็นการเปิดทางให้คุณทักษิณชินวัตรกลับไทยแบบติดคุกนอกเรือนจำหรือไม่ล่าสุดเรื่องนี้ต้องออกมาชี้แจงเลยค่ะในฐานะโฆษกของอธิบดีกรมราชทัณฑ์คุณสิทธิสุทธีวงศ์ท่านชี้แจงบอกว่าการกักกันใช้กับผู้ที่เคยถูกศาลพิพากษาให้จำคุกจำขังมาแล้วแต่คุณทักษิณนี่ยังถูกไหม
ครับ
และถ้าศาลเห็นว่าผู้นั้นเป็นผู้กระทำความผิดติดนิสัยก็ให้กักกันต่อถ้าคนคนนั้นมีโทษจำคุกก็ต้องจำคุกให้ครบก่อนแล้วค่อยเริ่มกักกัน
ครับ
ไม่ใช่การจำคุกนอกเรือนจำนะคะ
คุณทักษิณโดนตัดสินก็จริงแต่ยังไม่เคยติดคุกจริง
ใช่
ไม่เกี่ยวใช่ไหม
ไม่เกี่ยวนะคะส่วนผู้ต้องขังที่เป็นผู้ต้องโทษจำคุกตามคำพิพากษาถึงที่สุดของศาลจะต้องถูกควบคุมตัวไว้ในเรือนจำตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กฎหมายกำหนด
อ๋อ ครับ
ดังนั้นเอาว่าใครดูข่าวใหญ่วันนี้นะคะ ขอให้อย่าหลงเชื่อข่าวลือต่างๆที่มันบิดเบือนนะก็ติดตามข้อมูลข่าวสารได้นะคะนี่ก็เป็นคำชี้แจงออกมาจากทางด้านของรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ค่ะ
ครับ เห็นรองนายกฝ่ายกฎหมายก็ชี้แจงเรื่องนี้เนี่ยอาจารย์วิษณุอ่ะ
โอ้ชี้แจงเหมือนกันค่ะล่าสุดนะคะอาจารย์วิษณุย้ำเลยว่าเนี่ยอย่าเอาระเบียบกรมราชทัณฑ์เรื่องนี้เนี่ยนะไปโยงกับคุณทักษิณกลับไทยเลย
ครับ
เพราะว่าทางอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคุณสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยเขาก็มีนโยบายให้ขังตัวผู้กระทำผิดไว้ที่บ้าน3ประเภทไงฮะ3 ประเภทมีอะไรบ้างอ่ะ1คนที่อยู่ระหว่างการสอบสวนกับ2คนที่ถูกศาลสั่งจำคุกแล้วก็รับโทษมาแล้ว1ใน3ใช่ไหมฮะแล้วก็3หญิงที่มีครรภ์ที่ศาลสั่งประหารชีวิตแต่ยังไม่คลอด
อ๋อ ครับ อืมอืม อืม
แต่ระเบียบมันเพิ่งเสร็จก็เลยเพิ่งประกาศออกมา
ครับ
ส่วนเรื่องของการขอพระราชทานอภัยโทษล่ะคะก็ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองหรือไม่ใช่นักการเมืองใช้หลักเกณฑ์เดียวกันทั้งหมดอาจารย์วิษณุบอกแบบนี้ก็ต้องรับโทษก่อน1ใน3จึงจะขอพระราชทานอภัยโทษได้นะคะ
อ๋อผมไม่แปลกใจว่าทำไมคนสงสัยเพราะตอนนี้คุณสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยจะย้ายฟากกลับไปอยู่เพื่อไทยไง
นั่นไง
คนก็เลยบอกโอ้ยสนองนายเก่าอะไรอย่างนี้เหรอ
นี่ไงไอ้3ข้อนี้
ก็ยืนยันมาแบบนี้อย่างน้อยต้องติดคุกจริง
ใช่ค่ะ
นะครับ